ซื้อบ้านเราต้องรู้จักเอกสารอะไรบ้าง หนึ่งเลยโฉนดค่ะโฉนดคือนส4จนั่นเอง เป็นเอกสารสิทธิ์นะคะ หน้าโฉนดก็จะเป็นรายละเอียดบอกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเลขโฉนด ขนาดพื้นที่แล้วก็รูปแปลงที่ดินที่เราเป็นเจ้าของนะคะ ส่วนด้านหลังโฉนดนะคะ ก็จะมีชื่อของเรานะคะว่าเราอ่ะเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เนาะที่มีชื่อหลังโฉนดแล้วก็มีขนาดพื้นที่ เราซื้อมาแบบไหน มีการจำนองไหมหรือว่าเป็นการรับให้การให้มรดกทุกอย่างจะระบุไว้เลย แล้วก็จะมีวันเดือนปีที่เราถือครองด้วยนะคะ วันที่ได้มาเนาะทีนี้ ก็จะมีเอกสารอีกตัวหนึ่งที่เราต้องรู้จักเลย ก็คือหนังสือสัญญาขายที่ดิน เพราะว่าเวลาเราซื้อบ้านมาค่ะ เราจะมีเอกสาร 2 ตัวนี้ที่สำคัญสำคัญเลยคือโฉนดและหนังสือสัญญาขายที่ดิน หนังสือสัญญาขายที่ดินหรือเรียกกันทั่วไปบางคนจะเรียกว่าทด13 เราสังเกตจากมุมขวาด้านบนของเอกสารได้นะคะ ตรงนี้ทด13 เนาะในเอกสารทด13 ก็จะมีรายละเอียดเช่นกันค่ะ มีเลขโฉนด มีเลขที่ดินหน้าสำรวจแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วก็ตำบลอำเภอจังหวัดเนาะที่ระบุอยู่ในนั้น มี สำนักงานที่ดินว่าสำนักงานที่ดินเขตไหนที่เราไปโอนกรรมสิทธิ์ที่นั่น แล้วก็มีวันเดือนปีที่เราทำสัญญาซื้อขายนี้ระบุชัดเจน คู่สัญญาใครทำกับใคร ยอดซื้อขายเท่าไหร่ รายละเอียดจะชัดเจนอยู่ในหนังสือสัญญาขายที่ดินตัวนี้ หรือทด13 นั่นเอง ฝากถึงทุกๆคนนะคะ ถ้าใครที่ซื้อบ้านและที่ดินมาแล้วเนาะลองดูเอกสารสำคัญ 2 ตัวเนี้ยว่าเรามีหรือเปล่าลองเช็คดูนะคะ